นั่นทำให้เมื่อวานนี้คุณปิยบุตรนี่ต้องใช้คำว่ามารัวๆแล้วของพี่ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่ค่ะก็เริ่มจากเรื่องการลงมติของรัฐสภาค่ะคุณปิยบุตรบอกยิ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของตำแหน่งประธานรัฐสภาบอกผลจากการประชุมคงจะเห็นแล้วผลการลงมติวันนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อการเลือกตั้งคุณพิธาในรอบที่2แต่ยังกระทบไปถึงการลงมติในครั้งหน้าด้วยการเสนอชื่อแคนดิเดตจากเพื่อไทยด้วยต่อไปนี้สวและพันธมิตร3พรรคก็คือภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติจะมีอำนาจต่อรองกับเพื่อไทยว่าหากครั้งหน้าเสนอชื่อแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยมาโดยที่ยังยึด8พรรคก็คือมีก้าวไกลอยู่พวกเขาจะไม่ลงคะแนนให้แคนดิเดตจากเพื่อไทยแล้วก็จะทำให้เพื่อไทยกับพันธมิตร8พรรคอาจจะไม่กล้าเสี่ยงในการจะแบกก้าวไกลไว้อีกต่อไปเพราะถ้าเกิดว่าเสนอแล้วคนของเพื่อไทยไม่ผ่านเสนออีกทีมันอาจจะกลายเป็นญัตติซ้ำหรือถ้าจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นจากเพื่อไทยอีกถ้าพวกเขารวมหัวกันคว่ำอีกมันก็จะกลายเป็นญัตติซ้ำไปเรื่อยๆจนแคนดิเดตหมดสต็อก
หาไม่เจอ และเมื่อถ้าเป็นเช่นนั้นประตูของภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็จะเปิดกว้างขึ้นมาใหม่เพราะแคนดิเดตฝั่งนี้หมดแล้ว
ใช่คุณปิยบุตรบอกถ้าคุณปดิพัทธ์ สันติพาดาเป็นประธานรัฐสภาวันนี้ผมมั่นใจว่าเขาจะกล้าใช้อำนาจประธานยืนยันว่าการเสนอชื่อนายกไม่ใช่ญัตติหรือต่อให้ลากไปเป็นญัตติซ้ำแต่ก็จะมีข้อยกเว้นในข้อ 41 ตอนท้ายอยู่แล้วว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้เสนอซ้ำได้
นั่นก็แปลว่าคุณปิยบุตรบอก ถ้าคุณเป็นคุณปดิพัทธ์จะใช้อำนาจประธานวินิจฉัย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในขั้นต้นหรือในขั้นที่สองก็ตามทีเพราะว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลง คือวินิจฉัยได้ตั้งแต่กรณีมันไม่ใช่ยติ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ต่างหาก
ค่ะ
อ่ะหรือจะนับเป็นยติประธานก็ใช้อำนาจได้อีกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วสถานการณ์
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณปดิพัทธ์ ผลจะไม่เป็นอย่างนี้ คุณปิยบุตรโพสต์ต่อเนื่องอีก ถ้าไม่อยากให้ข้อบังคับข้อ41กลายเป็นค้อนทุบ8พรรคการเมือง
ประธานรัฐสภาต้องกล้าหาญนำข้อยกเว้นตอนท้ายของข้อ 41 มาใช้
โดยสรุปเรื่องนี้ก็คือชะตากรรม8พรรคคุณปิยบุตรแสงกนกกุลบอกรัฐบาลในฝันประชาชนจากเสียง27ล้าน อยู่ในมือประธานวันนอร์คนเดียว
ค่ะ
ก่อนที่8พรรคจะถูกบีบให้แตก
แล้วก็เตะก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
โดยระบุเลย การประชุมเมื่อวานประธานวันนอร์ไม่ยอมใช้อำนาจวินิจฉัยเรื่องการให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ยติ จึงไม่อยู่ภายใต้ข้อบังคับ41
ทั้งที่จริงๆมีความเห็นของนักกฎหมายจำนวนมากและความเห็นของฝ่ายกฎหมายประจำสภาผู้แทนราษฎรเป็นหลังพิงให้แล้ว
ก็คือฝ่ายกฎหมายของสำนักงานเลขาสภาก็เป็นยืนยันแล้วว่าเสนอซ้ำได้
ซ้ำได้
ไม่ใช่ยติ
ค่ะ
แต่คุณวันนอร์กลับยอมให้สสฝั่ง188เสนอให้ลงคะแนน
ว่าการให้ความเห็นชอบนายกตกลงเป็นญัตติจึงไม่อาจเสนอญัตติซ้ำได้ในสมัยประชุมเดียวกัน
และผลก็เป็นอย่างที่ทราบและล่าสุดก็บอกว่า27เสนอชื่อพิธาไม่ได้แล้วหมายถึงคุณวันนอร์
ค่ะ
คุณปิยบุตรเนี่ยบอกว่า
ในเมื่อถูกลากกันไปเป็นญัตติแล้วผมหวังว่าในการประชุมสัปดาห์หน้าประธานรัฐสภาจะกล้าหาญใช้อำนาจของตนเองนำข้อยกเว้นที่บัญญัติเอาไว้ในตอนท้ายของข้อ 41 มาใช้เพื่อวินิจฉัยว่ามีกรณีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้ประธานรัฐสภาสามารถเสนอยติที่มีหลักการอย่างเดียวกันเข้ามาใหม่ได้ในสมัยประชุมเดียวกันทั้งหมดนี้อาจารย์ปิยบุตรบอกไม่ใช่เพื่อพิธาแต่เพื่อป้องกันมิให้สวบวกกับสสอีก188 คนเอาข้อ 41 มากดดันให้8พรรคแตก
ด้วยการขู่ว่า
ด้วยการขู่ ว่าแม้จะเปลี่ยนแคนดิเดตเป็นของเพื่อไทยแต่ถ้ามีก้าวไกลร่วมรัฐบาลร่วมอยู่ใน8พรรคก็จะไม่โหวตให้
แล้ว
แล้วพวกเขาก็จะรวมหัวโหวตคว่ำไปเรื่อยๆเป็นยติซ้ำไปเรื่อยๆจนรายชื่อแคนดิเดตนายกฝั่ง8พรรคหมดสต็อกบีบให้8พรรคแตกและพรรคก้าวไกลต้องถูกเตะไปเป็นฝ่ายค้าน บอกชะตากรรมของ8พรรครัฐบาลในฝันของประชาชนร่วม27ล้านคนอยู่ในมือของประธานรัฐสภา
นี่ยังไม่จบนะ คุณปิยบุตรเมื่อวานนี้รัวๆเลย มีการไลฟ์สดด้วย
ค่ะ
บางช่วงบางตอนก็เน้นย้ำกรณีนี้แหละว่าสวกับ10พรรคขั้วรัฐบาลเดิม ใช้ข้อบังคับรัฐสภา มาเป็นเครื่องมือดีดแคนดิเดตจาก8พรรค แล้วมันอาจจะดีดไปจนหมดแล้วอาจจะเกิดกรณีบีบให้สลายขั้วแล้วก็เปิดทางให้ขั้วเดิมนะ
การใช้ข้อ 11 เนี่ยเขาคิดกันมาอย่างแยบคายแล้วครับว่าเขาจะเอามาเป็นอาวุธทำอะไรผมเชื่อว่าผลกระทบของการประชุมมติประชุมวันนี้มันเป็นไปได้ครับว่านี่จะเป็นเครื่องมืออาวุธแหลมคมอันสำคัญที่จะเข้าไปเจาะไอ้พันธมิตร8พรรคเนี่ยให้มันรั่วให้ได้ให้มันแตกให้ได้แล้วไงพอยุติ8พรรคพวกข้าอันได้แก่ภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติจะได้ขอเข้าไปอยู่ในรัฐบาลด้วย สัปดาห์หน้าทำไงดี โอ้ผมคิดว่านั่นแหละฮะสำคัญที่สุดท่านประธานรัฐสภาครับท่านต้องกล้าใช้อำนาจของท่านที่มีอยู่ใน บทบัญญัติข้อ 41 ตอนท้ายครับเปิดประตูไปเลยครับว่า เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป ต่อให้คุณวินิจฉัยกันมาว่าเป็นญัตตินะแต่ว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปครับเสนอซ้ำมาได้เลยนี่ทางที่1ทางที่2เป็นทางที่ท่านศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณเพิ่งโพสต์ลงเพจใน Facebook ของท่านเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อสักครู่นี้เองครับ ว่าเป็นไปได้หรือไม่ถ้าเราเห็นว่าการกระทำของรัฐสภาตรงเนี้ยนะครับในมติในที่ประชุมรัฐสภาตรงเนี้ยส่งไปให้ผู้ตรวจการแผ่นดินไหมและให้ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปที่ศาลไหมว่า มติของรัฐสภาวันนี้ขัดรัฐธรรมนูญ นะครับใกล้แล้วอีกไม่เกิน2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยคงถึงแน่สกัดไม่ให้พิธาเป็นนายกและสกัดไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลด้วยนะครับไปร่วมรัฐบาลกับใครก็ไม่ได้ด้วยนะครับถ้าธงคำตอบของผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับฉากจบของผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้มองไว้แบบนี้เอ้านี่มันก็จะใกล้ถึงแล้วเนาะผมก็แปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะแล้ววันนี้มันมีความจำเป็นอะไรครับที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งให้พิธาหยุดการปฏิบัติหน้าที่เรื่องมันบังเอิญมาวันเดียวกันเลยอะตรงกันเป๊ะพอดีเลยทั้งที่จริงๆแผนการข้อ41ของสวก็เดินเรื่องอยู่แล้วเดี๋ยวสวก็มีเสียงข้างมากจับมือกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติโหวตบล็อกโหวตบล็อกโหวตบล็อกโหวตโหวตไปเรื่อยๆก็ได้นี่ฮะ ยังไงก็ได้ end game ก็พิธาคงไม่ได้เป็นนายกและก้าวไกลอาจจะถูกเตะไปเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย เอ๊ะแล้วทำทำไม
นั่น ท่านผู้ชม ฟังดูคุณปิยบุตร มันอาจจะไม่ง่ายนะถ้าในมุมประธานรัฐสภานัดสัปดาห์หน้าพฤหัสใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามุมของก้าวไกล ไม่ใช่คณะก้าวหน้า
อืม
ถ้าเกิดมีการไปร้องและให้ศาลวินิจฉัยในกรณีที่มติเมื่อวานขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วจะต้องรอไหม
อืม
ถ้าไม่รอ และถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตวินิจฉัยว่าไอ้มตินั้นเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย และไอ้ที่ลงมติกันสัปดาห์หน้ามันจะเป็นยังไง
ค่ะ
มันจะเป็นการเมืองซึ่ง กลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกอยู่เฉยๆก็อึดอัดพะอืดพะอม เดี๋ยวติดตามกันดูแล้วช่วงหน้าจะกลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชม ซี่ข้างความคิดความเห็นนี่มากมาย การชุมนุมเมื่อวาน ผู้คนต้องใช้คำว่าไม่เยอะท่านผู้ชม ถ้าถูกคาดหมายว่าเยอะเมื่อวานนี้ไม่ได้มาก การชุมนุมตั้งแต่ที่หน้ารัฐสภาต่อเนื่องไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ประกาศ ขอรณรงค์ใส่ชุดดำไว้อาลัยกันตลอดเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทั้งเดือนกรกฎาคม
ขณะที่มุมของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ซึ่งเดี๋ยวจะมานั่งคุยกันต่อด้วยเนี่ย บอกเลย มันถึงเวลาแล้ว ทุกอย่างมันเดินมาสมบูรณ์แล้ว ก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้าน สุดท้ายเกมนี้ ใครที่หนึ่งที่สองก็ตามทีประชาชนอยู่หลังสุดเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาอย่างคุณก้องห้วยไร่ แกพูดถึงคำคำหนึ่งเหมือนจะสื่อสะท้อนอะไรผมก็ไม่เข้าใจเพลงใหม่เหรอ คือบังเอิญเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
ค่ะ
คุณพิธาออกมีมติ ก็แปลว่าปิดสวิตช์พิธาเลย ก้องห้วยไร่โพสต์555คิวเป๊ะมืออาชีพสุดๆเดี๋ยวกลับมา